หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีผมหงอก และชอบถอนผมหงอกต้องฟังทางนี้ เราจะมาบอกแบบหมดเปลือกไม่มีกักถึงอันตรายจากการดึงผมหงอกบ่อยๆ การมีผมหงอกเป็นเรื่องธรรมชาติ และการดึงผมหงอกก็ไม่ใช่การรักษาที่ดีเลย แต่เป็นการทำเพื่อความสบายใจเท่านั้น เพราะยิ่งดึง ยิ่งถอน ก็ยิ่งทำให้เกิดการอักเสบรอบหนังศีรษะ ความจริงแล้วหากถอนผมหงอกบ่อยเกินไป จะทำให้เส้นเลือดฝอยหรือบริเวณรูขุมขนเกิดบาดแผล ทำให้เกิดอาการอักเสบในหนังศีรษะหรือต่อมขนอักเสบตามมาได้ ซึ่งสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นคืออาจกลายเป็นจุดรวมเชื้อโรคต่างๆได้ค่ะ ถึงแม้จะไม่สามารถอธิบายได้ว่าร้ายแรงขนาดไหน แต่ที่มั่นใจได้คือสาเหตุมาจากหนังศีรษะหรือรากผมมีบาดแผล อันเกิดมาจากการถอดผมหงอกแน่นอน กลายเป็นว่านอกจากไม่ใช่แค่ปัญหาผมหงอกที่ต้องกังวลแล้ว ต้องคอยกังวลปัญหาอื่นๆที่อาจจะตามมาได้ อนาคตอาจทำให้ผมขาดหลุดร่วง ผมบางมากขึ้น รวมถึงการถอนผมหงอก ผมที่ขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิม ทางที่ดีควรใช้กรรไกรตัดตรงโคนของผมหงอกเส้นนั้นจะดีกว่าค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผมหงอกจนทำให้รู้สึกสูญเสียความมั่นใจ ขอแนะนำ Agenity คิดค้นโดยแพทย์และเภสัชกร ผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะและเส้นผม ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง ด้วยสารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติกว่า ยี่สิบ ชนิด ที่จะทำหน้าที่ในการเร่งเม็ดสีดำจากภายในผม บำรุงและรักษาตั้งแต่รากของสาเหตุ ลองทักเข้ามาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญจาก Agenity ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือจะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ